สวัสดีค่ะ น้ำพีอองฟองชาแนลค่ะทุกคน วันนี้นะคะมีเรื่องเล่าดีๆ มาฝากกันด้วยนะ ช่วงนี้นะคะที่ประเทศเกาหลีใต้ก็เข้าสู่หน้าร้อน ฉะนั้นนะคะ ในช่วงเช้าก็จะเช้าเร็วกว่าปกติค่ะ ตี 5นี่คือสว่างแล้วนะคะ ในช่วงเช้าที่ทำงานที่ฟาร์มของเรานะคะ ก็ได้ปรับเปลี่ยนเวลาเข้างานแล้ว จากเมื่อก่อนนะคะ หน้าหนาวจะสว่างช้า เวลาเข้างานนะคะ ก็เริ่มทำงาน 8 โมงเช้า เลิกงาน 5 โมงเย็นค่ะ ตอนนี้นะคะเช้าเร็วก็จะเข้างาน 6 โมงเช้า เลิกประมาณ 4 โมงเย็นค่ะ หน้างานที่อื่นนะคะก็คงจะเป็นเหมือนกันในการนะคะปรับเปลี่ยนเวลาเข้าทำงาน วันนี้นะคะ สภาพอากาศที่เกาหลีช่วงเช้า เย็นนิดหน่อยค่ะ อุณหภูมินะคะอยู่ที่ 21 องศาโดยประมาณ คาดว่าช่วงสายๆนะคะ จะมีฝนตกปรอยๆ ตามกรมนะคะ อุตุนิยมวิทยาวันนี้จะมีฝนนะคะ 100% อุณหภูมินะคะ ลดลงมาอยู่ที่ 15 องศา เรียกได้ว่าหนาวเลยค่ะทุกคน ถึงกับต้องใส่เสื้อหนากันเลยค่ะ มีน้องสอบถามเข้ามานะคะว่าถ้ามาท่องเที่ยวเกาหลีโดยมากับทัวร์นะคะ ถ้าผ่านตม.เข้ามาที่ประเทศเกาหลีใต้ได้แล้ว จะโดดร่มทางทัวร์จะทำอย่างไรกับเรา เขานะคะจะให้เราโดดร่มหรือเปล่า แน่นอนนะคะว่าคนที่มาท่องเที่ยวที่เกาหลี โดยเลือกมากับทัวร์เพียงเพื่ออยากใช้ทัวร์นะคะ เป็นทางผ่านในการเข้าประเทศเกาหลีใต้ ให้ผ่านได้ง่ายนั้น ไม่มีใครนะคะ ที่จะบอกกับทางทัวร์โดยตรงค่ะว่าเราจะมาโดดร่มนะ ไม่ได้นะคะ จะเข้ามาเที่ยวแล้วกลับประเทศของตน แต่นะคะบางคนไกด์เขาก็มองออกตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ ว่าเรานะคะมาเที่ยวจริงๆ หรือเพียงแค่ใช้ทัวร์เข้ามาเพื่อโดดร่ม ไปฟังเรื่องเล่านะคะของเราในวันนี้กันค่ะเมื่อกลางเดือนมกราคมหลายปีที่แล้วนะคะ สองสามีภรรยาได้ไปเที่ยวเกาหลี แล้วก็ตัดสินใจเลือกซื้อทัวร์ไปจะได้สบายๆนะคะ ไม่ต้องจัดทริปเอง ทริปนี้นะคะไปโซลซื้อทัวร์นะคะไปในราคา 15,000 บาท โปรแกรมท่องเที่ยว 4 วัน 2 คืน ก่อนเดินทาง 3 วันนะคะ บริษัททัวร์ได้ส่งใบเตรียมตัวมาให้ ระบุว่ากรุ๊ปที่เราไปไม่มีหัวหน้าทัวร์จะมีไกด์นะคะ มารอรับที่เกาหลีเลย สองสามีภรรยาได้ดูรายชื่อนะคะ ผู้ร่วมทัวร์มีกันทั้งหมด 14 คนนะคะ เท่าที่ดูพบว่ามากันเป็นคู่ๆครบคู่หญิงชาย มีคู่หนึ่งนะคะที่ใช้นามสกุลเดียวกัน ไฟล์บินนะคะ เป็นไฟล์เหมาลำสัญชาติเกาหลี ตอนไปเช็คอินนะคะ พบว่าในคิวมีแต่คนเกาหลีทั้งนั้นเลย ไม่เจอคนไทยเลย ถึงวันบินนะคะ ก็ได้เดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิ ตามเวลานัดพบ บริษัททัวร์ได้ให้เอกสารมา และทางทัวร์ได้ให้ add ไลน์นะคะของไกด์ที่เกาหลีไว้ จากนั้นก็ add ไลน์แล้วก็ทักไปค่ะ เขานะคะก็ตอบกลับไม่มีปัญหาอะไร เมื่อถึงเกาหลีนะคะ ระหว่างรอคิวผ่านด่านตม.กรุ๊ปคนไทยได้แยกตัวออกมาตอนผ่านหน้าด่านตม.เพราะนะคะคนเกาหลีต้องไปอีกช่องนึง ตอนผ่านหน้าด่านตม.ที่อินชอนเขานะคะก็ไม่ได้ตรวจอะไรมากมาย และไม่โดนซักถามอะไรผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไปรอรับกระเป๋านะคะ ผ่านด่านตม.มาได้สบายๆเลย รับกระเป๋าเสร็จนะคะ เดินผ่านทางออกก็พยายามมองหาป้ายบริษัททัวร์แต่ก็ไม่เจอ วนไปวนมานะคะก็ไม่เจอ คิดว่าเขานะคะอาจจะยังไม่มา แต่ยังไงนะคะ ก็คิดว่ามีไลน์ของหัวหน้าทัวร์จังหวะนั้นไลน์ก็เด้งเข้ามาพอดี บอกให้รอนะคะที่หน้าเซเว่นเดี๋ยวไกด์เกาหลีจะมารับสองสามีภรรยาจึงไปลากกระเป๋ามารอ โดยมีคู่หนุ่มสาวนะคะ หน้าตาดีได้มาสมทบ พร้อมกับลูกทัวร์อีกประมาณ 6 คน แป๊บหนึ่งไกด์เกาหลีก็มา และทำการทักทายกัน ไกด์นะคะได้พาไปขึ้นรถ มีลูกทัวร์รวมกันทั้งหมด 10 คน รวมกับไกด์อีก 1 คน และคนขับรถอีก 1 คน จากนั้นก็ได้พากันเดินทางมาถึงโรงแรม ก็พบไกด์สาวไทย สองสามีภรรยาได้ถามขึ้นว่า แล้วอีก 4 คนไปไหนคะ ไกด์สาวไทยบอกว่าโดดไปแล้วค่ะ เขาไม่ได้ติดต่อหรือทักไลน์มาเลย ไกด์ทักไลน์ไปอ่านแต่ไม่ตอบ ถ้าติดตม.น่าจะทักกลับมาบอกแล้ว เดาว่าน่าจะโดดทัวร์ค่ะ ไกด์สาวได้กล่าว เริ่มแรกนะคะ ก็มีคนโดดไปแล้ว 4 คน โดดกันตั้งแต่อยู่สนามบินกันเลย หลังผ่านหน้าด่านตม.มาได้ กลุ่มคนเหล่านี้นะคะ จะโดดได้ก็แสดงว่าได้ติดต่อคนทางเกาหลีมารอรับไว้แล้วสองสามีภรรยาไม่ได้ตัดสินใจจะโดดในทันที เพราะต้องการอยากที่จะไปเที่ยวกันก่อน เพราะคิดว่ายังไงก็มาถึงเกาหลีทั้งทีขอเที่ยวก่อนแล้วกัน แต่นะคะหารู้ไม่ว่าไกด์สาวได้ขอพาสปอร์ตของทุกคนไว้ และจะคืนให้ในวันที่จะเดินทางกลับประเทศไทย ความซวยได้มาถึงสองสามีภรรยาละ คิดกันอยู่ทั้งคืนจะทำยังไงดี จากนั้นนะคะสองสามีภรรยาก็เที่ยวไปตามโปรแกรมจนถึงวันจะกลับไทย และก็ได้ผลสรุปนะคะว่าจะพากันโดดโดยไม่รอไกด์สาวคืนพาสปอร์ตให้ พร้อมกันก็ได้ติดต่อแท็กซี่คนไทยนะคะ ที่หาได้จาก Facebook ให้มารับที่โรงแรมที่ตนพักไปยังหน้างานที่ได้หาทาง Facebook เหมือนกัน และติดต่อตกลงค่าใช้จ่ายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในความโชคดีก่อนจะกลับนะคะ ไกด์สาวก็ได้นำพาสปอร์ตมาคืนให้ ประจวบกับจังหวะที่จะออกไปพอดี และในกลางดึกคืนนั้นก็ได้โดด โดยมีรถแท็กซี่คันดังกล่าวไปส่งหน้างาน หลายๆคนนะคะสงสัยว่ากรณีถ้าลูกทัวร์ติดตม.แล้วไลน์หาไกด์ทัวร์ให้ไกด์ทัวร์มาช่วยได้ไหม เมื่อก่อนมีค่ะที่ไกด์ทัวร์นะคะ เคลียร์ให้และเซ็นค้ำประกันให้ลูกทัวร์รอดออกจากหน้าด่านตม.ได้ แต่นะคะลูกทัวร์ใจร้ายไม่ได้หวังแค่จะเข้ามาเที่ยว แอบหนีไปจากโรงแรมนะคะ ดึกๆดื่นๆ ผลที่ตามมาก็คือ ถ้าลูกทัวร์คนที่แอบหนีทัวร์ไม่บินกลับไทยในวันที่ครบกำหนดเที่ยวตามโปรแกรมแล้วล่ะก็หัวหน้าทัวร์จะเข้าเกาหลีอีกไม่ได้ เพราะนะคะจะติดแบ็คลิสต์และนะคะทำให้ตกงานในที่สุดค่ะ นี่นะคะจึงเป็นเหตุผลว่าณปัจจุบันถ้าลูกทัวร์ติดตม.ไกด์ส่วนใหญ่จะไม่เคลียร์ให้ และเซ็นค้ำประกันให้รอดออกมาได้ ใครนะคะที่มากับทัวร์ถ้าติดตม.คือต้องช่วยเหลือตัวเองให้รอดออกมาให้ได้ด้วยตัวเองค่ะ จะไม่มีการช่วยเหลือใดๆจากทัวร์นะคะ ทุกคนจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วนั้น จึงทำให้ไกด์ทัวร์นะคะ ก็ต้อง save ตัวเองไม่สามารถช่วยลูกทัวร์ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การมากับทัวร์ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะผ่านตม.แล้วเข้าประเทศเกาหลีไปได้ง่าย ๆ ค่ะ ทุกอย่างนะคะล้วนขึ้นอยู่กับดุลพินิจของตม.และการเตรียมตัวนะคะที่ดีในการเอาตัวรอดเมื่อเผชิญหน้ากับหน้าด่านตม.ค่ะ อีกกรณีเมื่อหลายปีก่อน หญิงสาววัย 45 ปี ได้ซื้อทัวร์เพื่อเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้ ทริปนี้ไปปูซานค่ะ ซื้อทัวร์ไปในราคา 29,000 บาท โปรแกรมท่องเที่ยว 5 วัน 4 คืน ก่อนเดินทาง 5 วันนะคะ บริษัททัวร์ได้ส่งใบเตรียมตัวมาให้ และให้ add ไลน์หัวหน้าไกด์ทัวร์เอาไว้นะคะ เพื่อติดต่อในกรณีที่มีปัญหา ถึงวันบินนะคะ ก็ได้เดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ ตามเวลานัดพบ เมื่อถึงเกาหลีก็ได้เข้าไปต่อคิวในช่องตม.และเมื่อถึงคิวก็ได้ยื่นพาสปอร์ตให้กับเจ้าหน้าที่ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่หน้าด่านเรียกให้เจ้าหน้าที่อีกคนมาเอาตัวไป นั่นหมายความว่าได้เข้าห้องดำแน่ๆ อาจจะโดนถามหรือไม่โดนถามขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราล้วนๆ เพราะนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ 2-3 คนที่อยู่ข้างในคอยจับตาดูเราอยู่ ช่วงนี้แหละหญิงสาววัย 45 ปี โดนเจ้าหน้าที่ซักถามว่ามาทำอะไร หญิงสาวได้ตอบเจ้าหน้าที่ไปในทันทีว่ามาเที่ยว พร้อมกันนั้นเจ้าหน้าที่ได้ถามต่อว่าคุณจะไปเที่ยวที่ไหน หญิงสาวอึกอักตอบไม่ได้ แต่ได้ยื่นโปรแกรมท่องเที่ยวให้กับเจ้าหน้าที่แทน เจ้าหน้าที่ไม่ได้รับโปรแกรมแต่กลับให้เจ้าหน้าที่อีกคนมาพาตัวไปอีกห้องนึง นั่นก็คือห้องเย็นค่ะ ถ้าได้เข้าห้องนี้แล้วนะคะ น้อยคนนักที่จะได้ออกมา เพราะฉะนั้นนะคะ การจะมากับทัวร์แม้ในมือจะถือโปรแกรมการท่องเที่ยว แต่คุณตอบเจ้าหน้าที่ไม่ได้ก็จบค่ะ และอย่าชะล่าใจนะคะว่ามีไกด์เดินทางมาด้วยแล้วคุณจะรอด การขอความช่วยเหลือจากไกด์ทัวร์ให้มาเซ็นค้ำประกันรับตัวออกไปนั้นบอกได้เลยค่ะว่ายาก เพราะนะคะเคยมีกรณีที่หัวหน้าทัวร์นะคะ ยินยอมเซ็นประกันการันตีให้ลูกทัวร์จนรอดออกมาจากห้องเย็นได้ หลังจากเข้าประเทศมาได้ก็ได้หนีออกจากกรุ๊ปทัวร์และหนีออกไปจากโรงแรมกลางดึกไกด์จึงได้เข้าแจ้งความตม.จึงได้กักตัวไม่ให้เข้าประเทศอีก แต่ไกด์ได้เซ็นรับรองตอนเข้าประเทศไว้แล้ว หากไม่กลับพร้อมไกด์จะโดนลงโทษ และไกด์จะไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศเกาหลีได้อีก นั่นหมายถึงว่าไกด์ต้องตกงานนั่นเองค่ะทุกคน นี่นะคะจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมไกด์ถึงไม่ยอมเซ็นการันตีให้ลูกทัวร์ผ่านออกจากห้องเย็นค่ะ เรานะคะต้องช่วยเหลือตัวเอง และถ้าเรานะคะมาเที่ยวจริงๆ เราต้องรู้ตัวว่าตัวเองมี plan จะไปเที่ยวที่ไหน ชื่อสถานที่ที่เราจะไปเที่ยว ต้องศึกษานะคะ โปรแกรมการท่องเที่ยวมาให้ดี สุดท้ายหญิงสาววัย 45 ปีนะคะ ก็ไม่ผ่านการสัมภาษณ์จากห้องดำแล้วก็ห้องเย็น ซึ่งเป็นห้องนะคะที่มีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอยู่ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่จะให้เรานะคะเซ็นปฏิเสธการเข้าเมือง และรอการส่งกลับประเทศไทยนั่นเองค่ะ หลายๆ คนถามกันเข้ามาเยอะมากค่ะว่า ถ้าถึงวันกลับไทยแต่เราไม่ได้กลับนะคะณวันที่เราจองตั๋วจะมีผลอะไรไหม ปกติแล้วนะคะ การเข้าประเทศเกาหลีในระบบ KETA สามารถอยู่ในเกาหลีได้ไม่เกิน 90 วัน ถ้าเกินคือเวอร์วีค่ะ หมายถึงอยู่เกินฟรีวีซ่าในระบบ KETA และถ้าถูกจับได้ก็จะโดนส่งกลับไทย หรืออาจจะโดนจับไปกักตัวก่อนส่งกลับประเทศนะคะ จากนั้นก็จะติดแบล็คลิสต์ไม่สามารถนะคะเดินทางเข้าประเทศเกาหลีใต้ได้อีก ถึงจะกลับตัวกลับใจนะคะ ไปเปลี่ยนชื่อเพื่อทำวีซ่าครั้งหน้าก็ไม่ผ่านอยู่ดีค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ครอบครัว ญาติ พี่น้อง มีเกณฑ์ที่จะทำวีซ่าไปประเทศนั้นไม่ผ่านด้วยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของทุกๆคนค่ะ ไว้คราวหน้านะคะ ทุกคนจะมาเล่าเรื่องผีน้อยให้ฟังกันอีกค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปดีๆจากน้ำพริกอองฟองชาแนลกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ